เห็นแต่ดาก
ของอีฝนเห็นเดียอยู่เพราะว่าเจ้าเป็นเพื่อนกับข่อยมันก็เลยเห็น
เพื่อนของเพื่อนของเพื่อน
อันไปขายปลาบักน้อยๆมันแหงปลาเด้อปลาเด้อครับปลาเด้อตัว
เสร็จแล้วบัดนี้
ไปเมื่อยๆไปยกสะดุ้งสิสามหมอ กำลังเอาสะดุ้งลงไปอีนั่นกำลังสิไล่ไปเนาะ อุ้ยเมื่อยเลยนะ ก็ตอน
ใกล้เสร็จแล้ว
รถจอดไกลแม่นบ่ล่ะ ย่างไปบ้านมันก็กำลังสิไล่อะให้เพราะมันมันก็จนบ่กล้าเฮ็ด
อันสาปลาเพิ่นยังแมวจับปลาอัน
ว่าเขาว่าสนิท
จับปลาอุ้มปลาตัวใหญ่ๆนั่นแหม
อืม พ่อ
บัดนี้ครับอัน ครับอันแม่มันจูงแม่พายุงมันไปนั่นแม่พายุงมันเฟี้ยน้ำอันหากไม้นั่นแม่ย่านมันลมแม่มันจับหากไม้เฟี้ยน่ะ
เลี้ยงแต่อันนั้น เดี๋ยวจะขาด โอ้ยยายพรจะได้เขางามแล้วบัดนี้
โอ้ยงามปานใดละหมดปีกายนี่ท่วมมาเมดเรียบร้
ปีนี้บ่ท่วมดอกปีนี้เพิ่นเฮ็ดอันฝายเพิ่นเฮ็ดห้วยแล้ว
อย จน ว่าบ่มีฮอดเขาสิกินจนบ่
บ่ดากนี้ด้วยแต้ม
กากอีไหนคนหันหน้าใช่ไหม
ท่วมอยู่ติยายพรอยู่นี่
ดอกดี
ท่วมเมดแม่หวานนี่แม่
อืม
เอา
ท่วมเบิดล่ะนี่
หวาน นั่นเอี้ยเฮ็ดนั่นเขางามงาม
อืม
เอี้ยทายไว้อยู่ตอนตอนที่อ้ายตัวลงอันอันโคนปุ๋ยนั่น
อืม
บาดนี้
แล้วแล้วแล้ว
เขาท่วมหัวมั่วเก้า
แล้วแล้ว
น้ำมาบาทเดียวเรียบร้อยหมดเลย
ข้าวเดียวนึงแต่นี่ สองชั่วโมงสามชั่วโมงสองชั่วโมง
อืมท่งนี่ก็เรียบร้อยท่งนั่นก็เรียบร้อยว่าสิได้ไพ่น้ำท่วมว่าเห็นพ่อแหลก
โอ้ยรัฐบาลตัวนี้ยากอยู่
บ่ได้จะค้นดอกมันท่วมหลาย
ตั้งแต่ข่อยสิเฮ็ดทะเบียนหน้าเขาให้ลูกบ้านนี่ข่อยก็พอแห้งแล้วเดี๋ยวนี้
อืม เสร็จแล้วบัดนี้
ข่อยสิได้ลงพื้นที่ปวดประสาทนำ
จุ่มซอยกัน
ยังก็บ่ได้
เอาอสมสแม่เขาสิเขาว่าให้อยู่บ่แปดพันวางเอา
มาดำไปที่นี่
ได้แล้วเด้อสมก็ได้แล้ว
เขาว่างเดือนนั่นแล้ว
อืม
เมื่อแตะมื้อแรกได้พุ่นละ
เอาตั้งไว้ในน้ำนะ
โอ้ยเนาะไม่มีอะไร
อืม พากินน้ำกินในท่าคนขาดแต่บัดนี้
บ่ได้เอาไปห่ม
เหลือขาด เหลือขาดเหลือขาด คุณเอาไข่หอยไหม ทุกคนดูไข่หอยสิ อืมไข่หอยเชอรี่ เก็บปลาขี้ขาดเนาะเก็บปลาขี้ขาด นี่อันนี้ก็แม่นว่าสั่น อันนี้ก็แม่น เออ ไปก่อนไปก่อนนี่อันนี้กำลังตกกาอยู่จ้าตัวนี้ ตกกาเดี๋ยวลอกกาใหญ่ก็เสียมาดำอีก น้ำไหลน้ำ น้ำหน้า เขากำลังใหญ่จ้ะข้าวกำลังเขียวกำลังงาม อันนี้ อันนี้กำลังน้อยๆอยู่ จักน้อยก็ได้ตัวนี้ โอ้คนกลางงามมาอีกแล้วพุ่น กลางมาดำเปลือมาแตะใส่แล้วพอ
โอ้นั่นไปตกไปหน้าเขาเขียว
ลกไว้หมองนึงมาอันนี้หมองนึงเตะ
แม่น
นักกาเพิ่นโอ้บักยาวเลย เป็นแต่ดำดีแท้ กีบไหม พุ่นนะกีบใหญ่ๆไหม กีบเข่า ทำนี่ละจ้า